สวัสดีครับ สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า พี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ด้วยครับพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่น้อง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่ง โทรเข้ามาได้เด้อครับเด้อพันธุ์ข่างามๆครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับพี่น้อง อันนี้คือสวนคาหลังหลังบ้านครับ สวนหลังบ้านของผมนี่แหละครับพี่น้อง ที่เหลือ อ่าส่งให้กับพี่กับน้องมันเหลือกองก็มาปลูกทีละนิดทีละ สี่อ่าหลุมห้าหลุมก็เป็นหลายหลายหลุมอยู่ครับค่าอายุสี่เดือนเด้อครับพี่น้องเนี่ย อันนี้คือค่าอายุสี่เดือนผมสิปลูกแบบง่ายๆก็คือบ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียมเอ่อแปลงเนาะครับพี่น้องบ่ได้เตรียมแปลงเลย คือได้มามันเหลือมาก็สิขุดหลุมขุดหลุมเอ่อ ขุดหลุมแล้วก็แซ่ก็ อ่าก็สิเฮ็ดเป็นแอ่งครับเฮ็ดเป็นแอ่งเฮ็ดเป็นแอ่งคือหลุมเป็นแอ่งครับก็ขุดลงไปก็บ่ลึกปานใดหรอกครับเพียงแต่ว่าเฮ็ดเป็นแอ่งไว้ผมสิบ่ได้ไถบ่ได้ไถบ่ได้ปั่นบ่ได้ปั่นหญ้าเลยเด้ครับก็งามคือเก่าครับพี่น้องงามคือเก่าเพราะว่าข่าเกษตรแดงใหญ่มันก็งามแบบธรรมชาติ งามแบบธรรมชาติของมัน ซึ่งค่าช่วงนี้อายุสี่เดือนขึ้นไปนี่นะครับพี่น้องอายุสี่เดือนขึ้นไป ก็จะ สิงามผิดหูผิดตาเร่งเอ่อสิเริ่มงามแล้วครับสิเริ่มแทงหน่อสิเริ่มก่อใหญ่เบิ่งดูครับแต่ละก่อ พู้นนะครับ เริ่มก่อใหญ่ เบิ่งดูครับแต่ละแต่ละก่อหน่อก็เริ่มแทงขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งผมได้ให้ปุ๋ยเคมีเที่ยหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะสิเร่ง สิเร่งจักหน่อย เร่งเพื่อว่าให้มันแตกหน่อครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือจังผมเว้าดูๆนี่ครับผมสิให้นี่ครับขี้งัวขี้ควาย ให้ขี้งัวขี้ควายโปะลงไปเลยครับมีเท่าใดก็โปะลงไปเลย เพราะว่า ใส่หลายก็บ่ก็บ่เค็มดอกครับใส่หลายก็บ่เค็มเพราะว่าหยังข่าเราก็ได้อายุแล้วได้สี่เดือนแล้วครับพี่น้อง สี่เดือนแล้ว อีกประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่ก็ขยายพันธุ์ได้เลยครับนี่ ขยายพันธุ์ได้อันนี้ก็สูง สูงบางเอ่อบางลำก็เมตรแล้วครับบางลำก็เมตรแล้ว บางลำก็เม็ดแล้วก็ยังน้อยยังอ่อนอยู่ครับเม็ดเม็ดหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าอีกประมาณสองเดือนก็สูงเป็นเกือบเกือบสองเมตรพุ่นละครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้มันช่วงเจริญเติบโตของข่าเกษตรแดงใหญ่เพราะว่าข่าเกษตรแดงใหญ่มันสิงามแบบธรรมชาติเลยครับพี่น้อง งามแบบธรรมชาติ ถ้าข่าเฮาได้อายุส่ำนี้แล้วให้สังเกตหม้องใดนะครับพี่น้องให้ตรวจตาเบิ่งตรวจตาเบิ่งเพราะว่ามันอาจจะมีหนอนก่อ อาจจะมีหนอนก่อครับพี่น้อง หนอนก่อเฮาก็เบิ่งเบิ่งหม้องใดครับพี่น้องนี่เบิ่งเฮาก็สิเบิ่งในก่อในลำครับ ถ้าในลำจั่งซี้ ตรวจเบิ่ง ว่ามีรูจ่องป่องแจงแปงบ่สิครับ ถ้าบ่มีก็คือโอเคครับแต่ว่าก็น้อยนักน้อยหนาดอกครับพี่น้องสิมี ครับน้อยนักน้อยหนาเฮาก็สังเกตเบิ่งเอาคันคันบ่เบิ่งลำก็สังเกตเบิ่งใบถ้าใบมัน มัน เฉาหรือว่าใบมันแห้งสิก็อาจสิมีครับสังเกตเบิ่ง ถ้าใบมันเฉามันไหม้จั่งซี้ มันอาจสิมีครับ คันจั่งซี้ก็โอเคครับพี่น้อง นี่แหละครับคือข่าสี่เดือน ปลูกไปปลูกมาพี่น้อง ปลูกไปปลูกมานี่ได้เป็นเป็นร้อยเลยเด้ครับนี่ ได้เป็นร้อยก่อแล้ว ได้เป็นร้อยก่อเลยครับพี่น้อง เบิ่งดูครับพี่น้อง แต่ว่าข่านี่สิครับคันเฮาปลูกวางเป็นแนวเป็นแถว วางเป็นแนวเป็นแถวจั่งซี้ก็ ถ้างานหนึ่งก็สิได้อยู่ครับมาตรฐานความระยะห่างก็เมตรกว่าๆก็สิได้อยู่ ร้อยห้าสิบก่อครับร้อยห้าสิบหลุมครับพี่น้องร้อยห้าสิบหลุม ครับ ร้อยห้าสิบหลุมไปแล้วครับ ไร่หนึ่งก็ หกร้อยก่อหกร้อยหลุมครับไร่หนึ่งครับ ถ้าเราปลูกจักไร่หนึ่งนี่เนาะครับพี่น้องก็สมมุติว่าเราสิสับหน่อขาย อ่าขายหน่อจั่งซี้ครับ ถ้าสับหน่อขายนี่ก็ ห่วย คิดต่ำๆนี่เนาะครับพี่น้องก่อหนึ่งเราแต่ว่าเราส่งอยู่หน้าสวนเราบ่ได้ปอกเดะครับเราบ่ได้ปอกแต่ว่าราคาส่ง ราคาส่งหน้าสวนทั่วไปครับสวนข่าเกษตรแดงใหญ่สวนเอ่อส่งทั่วไปก็คือ หน่อละบาทครับพี่น้อง หน่อละบาท คิดอย่างต่ำขั้นต่ำก็คือหน่อละบาทก่อหนึ่งให้มันได้จักอ่าอย่างต่ำสุดเด้ครับผมตีไว้อย่างต่ำสุดคันเราบำรุงรักษาดีๆใส่ปุ๋ยเอ่อขี้งัวขี้ควายแบบนี้แหละครับบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยอย่างอื่นคันคันเราสิเอาหน่อครับบ่ต้องไปเลี้ยงอย่างอื่นปุ๋ยเคมีก็บ่ต้องใส่เด้ครับพี่น้อง อย่างต่ำก็คือหกหน่อครับเอาเอาแค่หกหน่อก็พอธรรมดามันก็ได้สิบได้เจ็ดได้แปดก็ได้หลายอยู่ครับ อ่าอย่างต่ำอีหลีนี่ก็คือผมสิตีไว้หก หกเอาหกร้อยคูณอยู่ครับพี่น้องมันสิเป็นเงินจักบาท แต่ละเช้านี่นะครับ แต่ละมื้อ แต่ว่าเราก็คันเราสับหมดทุกก่อเราก็เว้นมื้อเอาครับพี่น้อง ครับ ร้อยก่อก็ได้หกร้อยครับพี่น้อง อืม สองร้อยก่อก็พันสองพี่น้องคูณเอาครับพี่น้อง เช้าหนึ่งเช้าหนึ่งบ่แม่นน้อยบาทเด้ครับพี่น้องเป็นเศรษฐีกันคนทุกข์คนยากคือจั่งเอ่อซุมเฮาเจ้าข้อยนี่ก็ถือว่าเป็นเศรษฐีครับเศรษฐีเพราะว่าหยังเฮาบ่มีหนี้มีสินครับรายได้ถ้าได้มื้อละส่ำนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบดีครับพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้หาไปใช้หนี้เฮาหาใช้ในให้ใส่กระเป๋าเฮาเองครับพี่น้องครับส่งลูกส่งเต้าเรียนจบพู้นเด้ครับพี่น้องอย่าไปดูถูกครับเฮ็ดสวนข่าก็ได้รายได้ดีเด้ครับพี่น้องรายได้งามครับซึ่งผมอยู่กับข่ามาตลอดครับต้นทุนเนี่ยใส่จ้าพี่น้องครับเบิ่งดูลูกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก็ลูกสวัสดีค่ะน้องอินเตอร์อันนี้คือพันธุ์ข่าที่เฮาเอามาแล้วนะครับพี่น้องที่เฮาเอาขึ้นมาแล้วจากสวนเนี่ยครับจากสวนแล้วก็ที่เอามาเอ่อคือว่าเฮาแยกเป็นหลุมแล้วนะครับพี่น้องแยกเป็นหลุมปลูกมาแล้วแยกเป็นหลุมปลูกหลุมปลูกมาแล้วครับแต่นี่ก็สิได้จัดส่งให้กับพี่กับน้องก็มาแช่น้ำซะก่อนเด้อครับพี่น้องแช่น้ำแต่ว่าแต่งเรียบร้อยแล้วครับแต่งหากแต่งหยังเรียบเรียบร้อยแล้วครับแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็บัดนี้ก็จังสิเอาแช่ไว้จักยี่สิบสามสิบนาทีซะก่อนครับพี่น้องจักยี่สิบสามสิบนาทีซะก่อนก็จังสิไปพึ่งแดดจักหน่อยครับพี่น้องพึ่งแดดจักหน่อยแล้วก็จังสิบ่บ่พึ่งแดดก็ได้ครับพึ่งลมให้มันสีมังๆจักหน่อยอ่าแล้วก็จังสิบรรจุใส่กล่องครับบรรจุใส่กล่องให้เอ่ออยู่นี่ก็กล่องเอ่อสองกล่องครับพี่น้องมีหกสิบหลุมในกะละมังใหญ่สิครับมีหกสิบหลุมได้อยู่สองกล่องกล่องหนึ่งกล่องละพันบาทเด้อครับพี่น้องกล่องละพันบาทเก็บปลายทางบ่มีบวกเพิ่มครับพี่น้องบ่มีบวกเพิ่มไม่มีบวกเพิ่มเก็บปลายทางครับพี่น้องส่งได้ทั่วประเทศเด้อครับพี่น้องส่งได้ทั่วประเทศครับอันนี้คือคือกล่องบรรจุอันนี้สามสิบหลุมแล้วครับพี่น้องกล่องละพันบาทนี่ครับนี่ครับครับความยาวจังสิกับเมตรหนึ่งครับพี่น้องหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนี่ครับบรรจุใส่นี่ครับพี่น้องเต็มกล่องนี่แหละครับสามสิบหลุมก็ได้ครับสามสิบหลุมพี่น้องสงสัยพี่น้องถามมาหลายว่า <coughs> อ่าใส่กล่องแบบใดเฮ็ดจังใดจังซี่แหละครับนี่สิบรรจุใส่กล่องแบบนี้นี่ครับใส่กล่องสิก็สิแพ็คดีๆแล้วก็สิปิดดีๆแล้วครับพี่น้องปิดให้ดีครับหอดมือกับพี่กับน้องแบบว่าบ่มีตำหนิเลยครับครับนี่คือกล่องละพันบาทหรือพี่น้องอยากได้กล่องละห้าร้อยจังซี่ครับมีเด้อครับเด้อกล่องละห้าร้อยกล่องละเจ็ดร้อยก็มีครับอ่าก็บรรจุใส่กล่องแบบนี้ครับบรรจุใส่กล่องแบบนี้คือกันครับกล่องน้อยพี่น้องอยากปลูกไปเอาไปกินหรือว่าปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์เอาแนวก็ได้ครับพี่น้องกล่องตรงนี้ก็ได้ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าครับพี่น้องพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เอ่อโทรเข้ามาครับพี่น้องศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับพี่น้องโทรเข้ามาหาผมได้เด้อครับเด้อโทรมาได้ บอกเพิ่นโทรมาเอาค่าลูก เร็ว
ยา กายะ
โทรเอาน้ำผู้ใดลูก <laughs> โทรน้ำผู้ใดก็ลูก ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อนจ้างามๆลูก